ข่าวใหญ่สะเทือนอาเซียน ประเทศไทยเปิดตัวขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ล่าสุด ที่สามารถยิงได้ไกลเกินพันกิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีสุดแม่นยำเทียบชั้นมหาอำนาจโลก นี่คือการพัฒนาอาวุธที่ไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณชนมาก่อน กับอานุภาพที่สร้างความสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคอาเซียน และเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย ใครอยู่เบื้องหลังโครงการนี้ ไทยกำลังส่งสัญญาณอะไรถึงประเทศรอบข้าง อานุภาพของขีปนาวุธนี้สามารถเปลี่ยนเกมความมั่นคงในภูมิภาคได้จริงหรือไม่ หาคำตอบแบบเจาะลึกได้ในวิดีโอนี้ กดไลค์เพื่อสนับสนุน กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวความมั่นคง คอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ด้านล่าง เปิดตัวแล้ว ขีปนาวุธพิสัยไกลไทยยิงไกลข้ามประเทศ ไทยมีของ ขีปนาวุธใหม่เขย่าทั้งอาเซียน ไกลแค่ไหน ขีปนาวุธไทยใหม่ยิงได้ไกลเกิน หนึ่งพัน กิโลเมตร พลังทำลายสุดโหด ขีปนาวุธไทยเทียบชั้นจีนรัสเซีย อาเซียนสะเทือน ไทยพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ไฮเทค ลับสุดยอด โครงการขีปนาวุธไทยเพิ่งถูกเปิดเผย ไม่ธรรมดา ไทยมีขีปนาวุธพิสัยไกลแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ขีปนาวุธไทยยิงถึงไหน ดูพิกัดแล้วช็อก ไทยส่งสัญญาณ อาวุธนี้ไม่ใช่ของเล่น รู้ยัง ไทยพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลได้เอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีปนาวุธไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวทหารไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวด่วนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิสัยไกลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีอาวุธเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวอาเซียนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยุทโธปกรณ์ไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความมั่นคงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวทหารโลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาเซียน